การเต้นประเภทต่างๆ เช่นเบรกแดนซ์ หรือกีฬาประเภทอื่นๆ อย่างการปั่นจักรยาน กำลังเป็นที่นิยม หลังจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างที่โรงเรียนสอนเต้นสตูดิโอแห่งนี้ที่เมืองเจิ้งโจว มณฑลเหอหนาน ทางภาคกลางของจีน ก็เต็มไปด้วยนักเรียนเบรกแดนซ์ ฮิปฮอป และนักเรียนการเต้นอีกหลายประเภท อายุระหว่าง เก้า ถึง สี่สิบเก้า ปี ตั้งแต่กีฬาโอลิมปิกได้เริ่มจัดการแข่งขันเบรกแดนซ์เป็นต้นมา ก็มีนักเรียนจำนวนมากมาสมัครเรียนเบรกแดนซ์ที่นี่ ขณะที่ทางคลับยิงธนูของศูนย์กีฬาเมืองหนานจิง มณฑลเจียงซู ทางภาคตะวันออกของจีน เด็กๆกำลังหัดยิงธนูประเภทต่างๆ โดยคลับดังกล่าวได้สมัครสมาชิกเด็กและเยาวชนคนใหม่ถึง หกสิบแปด คน โดยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า หลังจากเปิดธุรกิจเป็นต้นมา ได้มีสมาชิกมากกว่า ห้าพัน คน โดยหลายคนนั้นก็พัฒนาฝีมือกลายมาเป็นนักกีฬาระดับเมือง และในระดับมณฑลด้วย